ขอแม่ดำ ขอกินขนม <laughs> ขอกินขนมแม่ ขอแม่ดำขอกินขนม
เฮ้ย
แบ่งให้มันกินดีๆ บอกว่ามันขอเอาเอง พอละบอดำอิ่มละบอ
ไป เอาอีกครั้งหนึ่งเอาบ่เอาบ่เอา มาเออ
เฮ้ยรางวัลมันเด้ กูก็จะไปเฮ้ยคำเยอะละ เนาะ
แล้ว
ยกมือเบิ่งดูบัดนี้น่ะ สบายดี ยกสบายดีเบิ่งดู ยกสบายดีเบิ่งดูยกมือ บอกมันยกเบิ่งดูเป็นบ่ ยกซ้ายยกขวา
น้ำ น้ำ
เจ้าดำแสนหูเนาะ ถือว่าแม่เจ้าดำตอนทวีตให้ก็ชื่อนางตุ๊กกี้ ถือว่าก็ จะฮู้ความกว่านี้เนาะ ถือว่าบอกบอกข้อกับ แม่ของเจ้าดำนี่เนาะก็จะนั่งตรงนั่งข้อยกมือสองเบื้องเนาะคล้ายคือนบหั้นเนาะเป็นเป็นเป็นหมาหมายุ่ย แต่ว่าลูกของนางตุ๊กกี้นี่ชื่อชื่อเท้าดำเนาะตัวดำเลยเอิ้นเลยเอิ้นชื่อเท้าดำ มีแต่ว่าข้อบ่เป็นเนาะมีแต่ยกมือแบบนั้นเอา มีแต่ยกยกซ้ายยกขวาเอาเนาะ ถือว่าแม่นางแม่เท้าดำนางตุ๊กกี้นี่บอกว่า
แล้ว
ยก เอ่อขอสิเนาะก็นั่งลงขอขอหนึ่งขอสองขอสามนี่ก็จะจะเป็นเนาะแต่ว่าเท้าดำนี่ <laughs> บ่เก่งปานใด นั่งลงดูนั่งลง นั่งคันยากนะ คิวผู้เดียวบ่อาบน้ำ นะ นั่งอยู่
เชื่อ
นั่งอยู่ นั่งลง นั่งลงคันยากนะ
มันจีโดดบุ
นั่งลง ก็คือว่าเนาะ เจ้าดำก็แบบบ่ดื้อบ่หายกินเนาะ คันว่าถ้าเป็นตัวอื่นนี่ก็จะโดดแบบโดดซวบเลยเนาะ ก็ถือว่าก็บ่เป็นตาเฮ็ดเด้อที่ว่าหมาบ่ฮู้ใจเนาะ หรือว่าสุนัขที่ว่าบ่ฮู้ใจจะแบบเอาอาหารไปล่อนะ บ่เป็นตาเฮ็ดเนาะ ถือว่าเจ้าดำนี่ก็ถือว่าชินลึงกับเจ้าของแล้วเนาะ อืม ก็จะแบ่งนั่งรอแบบนั้น ยกมือ เอ้ย ยกมือบัดนี้นะ ยกมือ เอ๊ะ เดี๋ยวเอามือลงลุ่มเพื่อจับเป็นอยู่วะ ลองมึงดู บอกยกมือมึงดูเป็นบ่ปานนี้นะ ยกมือขอ ยกซ้าย เบื้องนั้นว่าเบื้องซ้ายว่าหั่นน่ะแม่นวะ ยกขวา เออ สองเบื้องก็อยู่ยกมือกับเบื้องเดียวก่อนเนาะ เออ เปลี่ยนเบื้องแด่ ยกซ้ายยกขวาเป็นบ่ก็คือว่าเนาะ ก็ขึ้นกับเฮาฝึกแอบให้เนาะ ก็ถือว่าเจ้าดำนี่ก็
นี่ อ๋อ
ก็เป็นแบบว่าเป็นเสือเนาะ
ไง
เสือที่ว่าเสือพันธุ์หูความเนาะ แต่ว่าแม่เจ้าดำนี่จะเป็นหมายุ่ยพันธุ์หูความ
นี่ ขอ
แต่ว่าเจ้าดำนี่ก็ได้เสือมาน้อยนึงเนาะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถือว่าฮู้แต่ยกซ้ายยกขวา เออ บางครั้งที่ว่าลูกสาวไปโรงเรียนเนาะ เจ้าดำก็จะรอท่าเนาะ ก็แต่ก่อนหั้นถือว่าเจ้าดำนี่ก็จะแล่นนำเนาะ แล่นนำจนไปฮอดโรงเรียนแล้วก็ไปอยู่โรงเรียนพุ่นนำนาเดียไปนั่งอยู่ข้างๆพุ่นแหละเนาะ แล้วบางเทื่อก็ก็บ่ไปเนาะ บ่ไป เจ้าดำก็จะนั่งรออยู่หน้าเรือนนี่ เวลา เวลาเห็นคนมาเนาะ นักเรียนมาหั้นนะครับ ถือว่าเจ้าดำก็จะมา มาเฝ้ารออยู่ อยู่ อยู่หน้าเรือนเนาะ เหลียวเบิ่ง ก็รอเบิ่งคันแล้วคันเล่าเนาะ รอท่าเจ้าของ เออ ถ้าเห็นนาเดียมาแล้วก็แบบว่าจะดีใจเนาะ สมดีใจมันกระโดดกงยงกงยงแล่นไปต้อนรับเลยนะซะ เออ ก็เป็นประเภทว่าหมาหรือว่าสุนัขที่ว่าฮู้ฮู้ความ
นี่จับอีใกล้มันเลยจับมือเศร้า
เนาะ ถือว่าก็มีถือว่ามีมีประโยชน์หลายเนาะ หรือว่าเจ้าดำก็มีประโยชน์หลายก็คือกลางคืน ที่ว่าเจ้าดำก็จะเฝ้าบ้านต่างเจ้าของเนาะ จนประมาณว่า จนฮอดประมาณว่าสามโมงเนาะ มันจะนอนน้อยนึงเนาะ ประมาณว่าช่วงสองโมงบ่เนาะ ประมาณนี้เนาะ ถือว่าตอนหัวแลงนี่เจ้าดำจะบ่นอนเนาะ ถือว่าจะเฝ้าเฮือนอ้อมไปอ้อมมากับบริเวณของเฮือนป่าตองนี่นะเนาะ จะแล่นอ้อมไปอ้อมมา ยินเสียงอันใดอันหนึ่งมันก็จะ
จับนิ้ว จับนิ้ว
แล่นไปแล่นมาเนาะ
ยังไม่คิดตัว
แล้วบัดนี้เป็นหยังจังฮู้ว่าเป็นอันนั้น เพราะว่าป่าตองเนาะติดกล้องวงจรใส่ก็ก็มาสังเกตว่า ถือว่าสุนัขเนาะมันก็ฮักฮักเฮือนหรือว่าฮักเจ้าของของมันเนาะ เฝ้าถือว่าเฝ้าเฮือนให้ ถือว่าเป็นผู้ปกปักรักษาซอยเนาะ ถือว่ามันจะได้นอนน้อยเดียว ถ้ายินเสียงคอกแคกก็จะแม่นลุกมาซอกมาหามาเบิ่งแล้วก็
มันมีแล้ว
เห่า
มันมีแล้ว
เนาะแต่บางคนก็บ่ฮู้จักว่าโอ้ถือว่าสุนัขมีบุญคุณกับเฮาเนาะ ก็ถือว่ามีบุญคุณหลายสาข้าพเจ้าว่ามีบุญคุณหลาย ถือว่าเฝ้าบ้านต่างเฮา คันว่าถ้าบ่มีเนาะ คือเจ้าดำนี่ก็ป่าตองนี่ก็ถือว่าก็ก็คือว่าเนาะก็จะลำบากนะเนาะ บ่มีผู้เฝ้าเครื่องเฝ้าของซอยยามมื้อค่ำมื้อคืนหั้นนะ ก็ดีที่ว่ามีสิ่งที่บ่ดีบ่หรือว่าคนร้ายมาก็เจ้าดำก็จะเป็นที่ว่าเตือนให้ก็เนาะ เจ้าดำนมเอาบ่นี่ขนมเนาะ เจ้าดำก็มักของหวานอยู่ นั่งลงนั่งลงคันยากนะนั่งลงเบาวะมาเจ้าดำก็จะบ่หายกินเด้อทุกคน นั่งลง